ก็สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้องเฟิร์นนะจ๊ะ มาส่งงานค่ะ โอเคก็ตรวจเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านมาแกะพัสดุ คือตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำ อ่า โมเดลนะคะ จากเลโก้เป็นโมเดลของตัวเราเองนี่แหละในเกม Stardew ที่เราเล่นนะคะ ก็เลยนี่เพิ่งสั่งมา อันนี้คืออันแรกที่สั่งมานะคะ และนี่ก็เป็นชื่อร้านที่เราสั่งมาสั่งจากร้านนี้เลยนะคะใน Shopee ก็ อ่าจริงๆอ่ะ มัน มันมีทั้งหมดประมาณ สามสิบ ชั้น เดี๋ยวจะให้ดูโมเดลต่อไปนะคะ ก็คือถ้ารวมฐานด้วยเนี่ยตัวโมเดลจะมีทั้งหมด สามสิบ ชั้นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็เป็นแบบ สาม ดี นั่นเองที่เราแกะออกมาจากรูปนะคะ ซึ่งเราก็เอารูป อ่า รูปด้าน ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังอะไรอย่างนี้มานะคะ ก็เอามาจากเกมเลยแคปออกมาแล้วก็มาปั้นเป็นโมเดลนะคะ ซึ่งเราก็หยอดสีเข้าไปว่าแบบช่องนี้นะคะจะใช้สีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ ยังไม่สมบูรณ์ดีนะคะ ตอนนี้ได้แค่ประมาณถึงตรง คอ ยังไม่ขึ้นไปถึงหัวนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นต่อเนาะ ก็คือเอาแค่นี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกเลยนะคะ แต่ว่ามันยังต่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีฐานนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง แล้วก็พวกตัวสีม่วงเข้มที่เห็นใน สาม ดี นะคะ ตัวสีม่วงเข้ม ก็จะขึ้นไปถึงประมาณชั้นที่ สาม เลยนะคะ ประมาณชั้นสาม ชั้นสี่ ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้างที่จะหาสียากนะคะ อันนี้ก็จะมีสีเหลืองเนาะ สามตัวที่สั่งมา แต่ว่ายังไม่ได้ใช้หรอก มันจะอยู่ตรงเสื้อที่ชี้เมื่อกี้ใช่ไหม ตรง อ่า เสื้อเอี้ยมที่ชี้เมื่อกี้ อันนี้เราก็จะ เคลียร์ชั้นล่างก่อนนะคะ ตรงที่เป็นส่วนเท้าอะไรอย่างนี้ ให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อแบบข้างบนขึ้นมาเติมเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเค อันนี้ก็สร้างเป็น layer ไว้ แล้วก็ปิด layer ไว้ อืม ตอนนี้นะคะที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น เสร็จแน่ๆเลยก็คือชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะมีอยู่แค่บางตัว นี่ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ เป็น ชั้นพื้นเลย ถ้า ถ้ารวมฐาน อีกก็จะเป็น สองชั้นนะ แต่ว่าฐานยังไม่ได้ซื้อมา ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ดูโมเดลคร่าวๆแล้วกัน เนาะ น่ารักอยากให้มันเสร็จมากๆเลย เพราะว่ามันก็น่าจะสูงประมาณ ฟุตหนึ่งได้เลยแหละ น่าจะน่ารักมากเลยแหละ แต่ว่าปัญหาคือสีมันหายากนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงจ้า และวันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Among Us นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว ก็คือตอนนี้ติด Among Us มากเลยนะคะ กำลังจะเล่นเกม เออ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกอะไม่ได้ซื้อมาก่อนใช่ไหม Among Us แต่ว่าเออรู้จักอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยที่มาซื้ออะเพราะว่าช่วงเนี้ยคืออยากได้ของตกแต่งที่มันเกี่ยวกับเกมเว้ย ก็คือจะเอามาจัดโต๊ะคอมใหม่นี่แหละ ก็อยากได้พวก figure อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คืออยากได้ figure Among Us แต่ด้วยความที่ไม่เคยเล่นเอง เคยดูอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยอินขนาดนั้น ก็เลยยังแบบขอลองไปเล่นเองก่อนถึงจะกล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไปซื้อเกมมาเล่นเนี่ยแหละวันอาทิตย์ที่แล้ว พอดีแบบเป็นช่วงลดราคาของ Steam ด้วยนะคะ ก็เลยได้เกมมา พอตอนนี้มาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าติดมาก คือตอนแรกอะที่ไม่ซื้อมาเล่นเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนจะเล่นไง ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันก็มีห้องออนไลน์เนาะ ซึ่งเราก็เล่นคนเดียวแหละ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนที่รู้จักใช่ไหม ก็เล่นแบบออนไลน์ไป แต่ก็คือมันก็สนุกจริงๆนะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยติด Among Us นะคะ วันนี้ก็คือทำงานด้วย แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเล่นเกมต่อนะคะ ก็เล่นมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแหละ เนาะ ประมาณนี้ ส่วน figure ที่คิดว่าจะซื้อเป็นของ Among Us ใช่ไหม ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูละกันว่าในอนาคตจะได้ซื้อหรือเปล่า ตอนนี้ก็ดูดูไว้อยู่ แล้วก็อยากได้นะคะ แต่ยังคือตัวที่อยากได้เนาะ มันก็เป็นกล่องสุ่มนั่นแหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้สีที่อยากได้หรือเปล่า แต่ก็เป็นเวอร์ชั่นของ Among Us ที่ชอบที่สุดแล้ว ก็ว่าจะซื้อในอนาคตนะคะ ก็คอยติดตามดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้ขอไปเล่นเกมก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูว่าเราจะได้เป็น Crewmate หรือว่า Imposter เออ เราเป็นคนดีนะคะ มี Imposter คนหนึ่ง ก็เดี๋ยวขอไปเล่นเกมก่อนนะจ๊ะโอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังทำแบบร่างของเราส่งอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปส่งพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้เราก็ยังคิดไม่ออกว่าจะวางโซนวางอะไรยังไง แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยววันนี้จะทำในตัวส่วนของคอนเซปต์โครงการนะคะ ไปส่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็น อ่า กระดาษที่เราเอาไว้โน้ต เอาไว้จดอะไรแบบนี้นะคะว่าอ่า คอนเซปต์โครงการจะเป็นอะไรบ้าง ซึ่งของเราก็ใช้คำว่า aesthetic future นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสุนทรียภาพแห่งอนาคต ซึ่งจะมาแบบแก้ปัญหา อ่า ต่างๆของคนเมืองนะคะ ในสี่ปัญหา ซึ่งแบบเป็นปัญหารถติดน้ำท่วมมลภาวะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งโครงการเนี้ยก็จะ อ่า ดีไซน์เพื่อให้มันตอบโจทย์ตรงนี้นะคะโดยที่มีฟอร์มเป็น เอ่อ ต้นโกงกาง แล้วก็หิ่งห้อยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงละกัน หมายถึงตอนเสร็จแล้วนะ อันนี้เราก็เริ่มเขียนลงกระดาษแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการพลอตในตัวของไซส์ แล้วก็ อ่า ระยะร่นของโครงการนะคะ เขียนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปส่งนะ และตอนนี้นะคะเราก็มาตรวจแบบทีสิสนั่นเอง ม้วนกระดาษม้วนๆที่ทำอยู่นี้ก็คือที่เราทำไปเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากลางวันเราก็เลยกินข้าวรออาจารย์ก่อนเนาะ โอเค เราก็ได้ตรวจงานประมาณสามโมงสี่โมงเลยแหละ ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็พัสดุมาส่งพอดี ตัวนี้ก็จะเป็นเลโก้อีกกล่องหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นกล่องที่สองแหละ จากที่เราสั่งมาเนาะ แต่มันก็คือยังไม่ครบในส่วนของเท้าหรอก ก็จะเป็นที่ครบ ในส่วนของเท้าประมาณชั้น หนึ่งถึงสี่เนี่ย ก็จะได้เป็นสีม่วงเข้ม อ่า แล้วก็สีม่วงอ่อนอีกสองเฉด อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะ โอเค ขอแกะก่อน อ่า แกะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ได้สั่งจากร้านที่สั่งรอบที่แล้วนะคะ เพราะว่าสองร้านเนี้ยบางทีก็มี อ่า ตัวที่มีแล้วก็ตัวที่ขาดต่างกัน ตัวที่เราต้องการน่ะ เออ ต่างกัน เราก็เลยต้องสั่งจากร้านนู้นบ้าง สั่งจากร้านนี้บ้าง แต่หลักๆก็จะสั่งอยู่สองร้านนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็แพ็คมาให้ดีเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวของ ฐานนะคะ ที่เราจะเอามาทำเนาะ เออ ดูเหมือนแบบว่าเขาแพ็คมาเขาจะแบ่งแบบสีสีสีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เออ ตัวฐานที่เป็นสีเทาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแพ็คในถุงหนึ่ง ส่วนตัวเล็กๆที่เราสั่งมาเขาก็จะแยกสีให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็โอเคมากเลยเนาะ ใครอยากจะลองไปซื้อดูเดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะ ส่วนร้าน ที่ซื้อไปครั้งที่แล้วมันจะมีเขียนอยู่ตรงซองใช่ไหม เออ แต่เดี๋ยวร้านนี้จะขึ้นรูปไว้ให้ละกัน ตรงนี้นะ โอเค ก็มาดูชิ้นส่วนแต่ละอันบ้างนะคะ สีเทานี่ก็จะเป็นตัวฐานเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ เขาก็จะแยกสีมาให้เราเรียบร้อยเลย วันนี้เราก็ไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน แล้วก็เล่นเกมบ้างทำงานบ้างอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าดันมีแมวมากวนดูสิ เนี่ย มานอนทับนะคะ ตรงกระดาษที่เห็นอยู่ตรงซ้ายมือก็คือเป็นกระดาษที่เราแบบจดโน้ตงานอะไรไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็มานอนทับเต็มไปหมดเลย ดูสิ ไม่ให้ทำงานเลย เล่นเกมก็ไม่ได้เล่น ดูดูดู เขาอยากให้เล่นด้วยนะคะ ก็เลยมาแบบ มาก่อกวนแบบนี้ส่วนสภาพโต๊ะก็คือยังรกเหมือนเดิมนะคะ ยิ่งมีแมวขึ้นมานอนด้วยยิ่งรกเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ดินสงดินสอก็คือโดนเขี่ย กระจุยกระจายไปหมดเลยนะ สภาพ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้าเนาะ สำหรับ vlog นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแหละ บ๊ายบาย